สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาวินฟาร์มครับ มื้อนี้มื้อที่ 2 พี่น้อง มาเกี่ยวข้าวนาหม่องครับ กับตอนเช้าพี่น้อง บรรยากาศตอนนี้จะเข้า 8 โมงเช้าแล้ว มากะมาหยอดน้ำกรดก่อนแล้วค่อยลงมาพี่น้อง มันก็เลยสายหน่อยจักหน่อย เหลือบ่หลายพี่น้องนะ ไฮ่นี้นะ คุณเมียเกี่ยวอยู่ ขาเหี่ยน เขามันสูงอยู่ ขาคนสั้นก็บ่รู้นะ <laughs> กับบรรยากาศเช้าๆ ตอนเช้าพี่น้อง เหลืองเบิดละ ทุ่งนาสีทองเบิดละ ของป้าก็เกี่ยวแล้วไปสองไฮ่ละ แต่เขาป่าลมตรงนั้น เขาลมบ่หลายดอก โอเคพี่น้อง ไปเกี่ยวข้าวกันเลยครับผม ไป สไปเดอร์พี่น้อง สไปเดอร์แมน <laughs> แมงมุมยักษ์ครับ มันมาเกี่ยวยังอยู่ของเขา ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้อยู่นิดนึง เสร็จไปแล้วหนึ่งไฮ่ ต่อไป เพิ่นว่าพี่น้อง ไฮ่นั้น เดี๋ยวเซาเมื่อยกัน พัก ดื่มอะไร พักไอ้เครื่องโด๊ปก่อน วันนี้มีเครื่องโด๊ป มีเครื่องโด๊ป เป๊ปซี่ <laughs> มาเกี่ยวสองคนก็มีเป๊ปซี่มากินได้ไหม เฮ้ยพี่น้อง เกี่ยวต่อครับ ไปเอาทางพุ้น พุ้นมา ข้าวมันเหลืองเบิดอะ ถ้าเขามาทางนี้ก็คิดหนัก คิดหนักหยังติ มาเบิ่งข้าวล้ม เจ้าของล้มมาติ อาการหนักเลยพี่น้อง เธอ ข้าวล้มวะ เนี่ย โอ้ย ไผอยู่ใกล้มาเกี่ยวข้าวซอยเด้อพี่น้องเอ้ย ข้าวล้ม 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 เกี่ยวไฮ่นี่พี่น้อง นี่ <coughs> มันเพิ่งล้มหรือว่าอันนี้ ไป โอเคพี่น้อง ไปขอตัวเกี่ยวข้าวก่อนครับผม โอเคพี่น้อง ได้ประมาณเกือบครึ่งแล้วพี่น้อง ไฮ่นี้นะ แดดฮ้อนแฮงครับ เบิ่งแดด เสียงอื้อหัน นาข้างๆ เพิ่นใส่รถเกี่ยว ฟังก่อนนะ รถเกี่ยว นี่ ตอนจะขึ้นพักกินข้าวพี่น้อง ลมมา แล้วก็ครึ้มบัดนี้ เอ้า เมฆเพิ่งไล่มาตอนจะกินข้าวพี่น้อง เกี่ยวสองคนก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง โอเคพี่น้อง บ่าววินขอตัวขึ้นกินข้าวกันครับผม พ้อกันตอนบ่ายครับ ตอนนี้มันเที่ยง เที่ยงตรงแล้วมั้ง หิวข้าวพี่น้อง ฮ้อนแฮงพร้อม พ้อกันตอนบ่ายพี่น้อง ครับผม ให้พี่น้อง รอบบ่ายครับผม รอบบ่าย รอบบ่าย ลงเกี่ยวคือเก่าพี่น้อง รอบบ่าย เวลาเฮาขึ้นไปกินข้าว แดดบด แต่ว่าเฮาลงมา แดดออกมาอีกแล้ว นี่พี่น้อง จะไฮ่นี่แหละ เจ้าคุณ เขาลงทั้งคุณ ไฮ่นี่กำลัง จะเกี่ยวไฮ่นี่ก่อนพี่น้อง โอเคพี่น้อง เดี๋ยวบ่าววินขอตัวเกี่ยวข้าวก่อนครับผม เสร็จแล้วครับพี่น้อง ไฮ่ยาวพี่น้อง ไฮ่ยาวเสร็จแล้ว ก็เลยย้ายมาอยู่ฮ่มนี่พี่น้อง อยู่ฮ่มนี่ก็คือมาเกี่ยวข้าวไฮ่นี่ เกี่ยวข้าวล้มพี่น้องเอ้ย ล้มไกวกันอยู่พี่น้องเอ้ย มึงเนี่ย ว้าย หนักเลย ถ้าอยู่แถวๆ ตำบลหนองมอนก็แวะเวียนมาเกี่ยวซอยแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย บ่าววินถ่าอยู่นาหม่องนี่ละ เซาเมื่อยก่อนพี่น้อง <coughs> แล้วค่อยจะเกี่ยวต่อครับผม มาตายน้ำตื้นพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวล้มพี่น้อง โอ้ ตาย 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 หมุนหน้าหมุนหลังอยู่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ จะเข้าไร่ใด โอเคพี่น้อง มื้อนี้กะได้ไฮ่ยาวอยู่ กะมาลงมาไฮ่น้อย แต่กะมาตายน้ำตื้นนี่คือว่าแล้ววะ เขาล่ม <laughs> คันบ่ล่มก็น่าจะแล้วแล้วล่ะ อันนี้มันล่ม มันไกวหน้าไกวหลังกันอยู่เนาะ โอเคพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คันไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์บ่าววินนะครับผม แล้วฝากไปกดติดตามบ่าววินได้ในช่องนาวินฟาร์มนะพี่น้อง ที่ใต้คลิปนะครับผม โอเคพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม พ้อกันใหม่มื้ออื่นครับ สำหรับคลิปนี้บ่าววินขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ